ล่าสุดนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวได้รับทราบว่ามีการซื้อขายต้นกล้วยด่าง ราคาสูงถึง สิบ ล้านบาท โดยผู้ซื้ออยู่ในพื้นที่เขายายดา ตำบลตะพง อำเภอเมือง จังหวัดระยองครับ จึงเดินทางไปตรวจสอบ พบเป็นพื้นที่สวนสวย อยู่ติดกับเขายายดา มีบึงน้ำขนาดใหญ่ ภายในสวนมีการตกแต่งไว้อย่างสวยงาม กับพันไม้นานาพันธุ์ ต่อมาได้พบกับนายนิลินาถ อายุ ห้าสิบ ปี เจ้าของสวน เมื่อสอบถามเกี่ยวกับต้นกล้วยด่างราคา สิบ ล้านบาท ก็ได้รับคำตอบว่าเป็นผู้ซื้อเอง ซึ่งนายนิลินาถเปิดเผยว่าตนเป็นผู้ติดต่อขอซื้อต้นกล้วยแดงอินโด จากนายสุธาน อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นเจ้าของต้นกล้วยแดงอินโด ราคา สิบ ล้านบาท ซึ่งได้เดินทางมาจากกรุงเทพ โดยนำต้นกล้วยด่างดังกล่าวมาส่งให้ถึงที่ ซึ่งสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซน หรือ หนึ่งจุดห้า เมตร พบว่ามีแตกหน่ออีก สาม ต้น สวยงาม มีใบทั้งหมด เจ็ด ใบ แต่ละใบมีความแตกต่างของลายด่างไม่ซ้ำกัน จึงมีความสวยงามอย่างมากครับ นายนลินนาถกล่าวว่าเดิมทีเป็นพ่อค้าจิวเวลรี่ ทำธุรกิจค้าพลอยอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี ช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด ธุรกิจค้าประดับเพชรพลอยทำได้ยากขึ้น และซบเซามาก ก็ลองหาความรู้ทั่วไป พอดีไปเจอเรื่องกล้วยด่าง เห็นว่ามีมูลค่าและราคาดี จึงศึกษาอย่างจริงจัง โดยเริ่มทดลองซื้อและขายต่อก่อน เริ่มจากซื้อหน่อละ แปด บาท แต่พอมาลดน้ำดูแลรักษาโตขึ้นมาหน่อย ก็ขายได้ในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท จึงหันมาทำธุรกิจนี้อย่างจริงจังมากขึ้น ด้านนายสุธานนะครับ ซึ่งเป็นพ่อค้าจากกรุงเทพ ได้กล่าวว่ามีสวนกล้วยแดงอินโดอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ขายต้นพันธุ์ทาง เฟซบุ๊ก ชื่อว่า Your Adventure ทั้งนี้ปกติมีคนซื้อเพียงต้นเล็กๆ ราคา สองถึงสาม ล้านบาท จะมีคนซื้อ แต่ยังไม่มีใครใจถึงเท่าพี่นายณลินาถที่ควัก สิบ ล้าน ซื้อต้นกล้วยแดงอินโด นับว่าใจถึงมากครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถือว่าเป็นธุรกิจใหม่ที่กำลังฮิตและ Hot ในประเทศไทยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ